ผลสำเร็จของโครงการนำร่องการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตร โดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาปรับใช้ในพื้นที่บ้านหนองกระทิง ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มาของโครงการ จังหวัดฉะเชิงเทราโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขต อำเภอท่าตะเกียบ เป็นพื้นที่ที่มีความเหลื่อมล้ำด้านรายได้สูง เมื่อเทียบกับอำเภออื่น ๆ ของจังหวัด ผลผลิตทางการเกษตรอยู่ในเกณฑ์ต่ำ ประกอบกับเป็นพื้นที่ติดต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน ประสบปัญหาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่า กล่าวคือ ช้างป่าเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกร รวมทั้งทำร้ายประชาชนในพื้นที่ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชากร ทั้งทางด้านสภาพความเป็นอยู่ และการประกอบอาชีพภาคเกษตร การดำเนินงานจากปัญหาดังกล่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราจึงคัดเลือกพื้นที่โครงการนำร่องการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตร โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในพื้นที่บ้านหนองกระทิง หมู่ที่ 20 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีแนวคิดมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สร้างอาชีพและรายได้ให้กับเกษตรกร สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชน โดยบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ประกอบด้วย 1. โครงการยกระดับรายได้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรแปลงรวม การจัดทำเกษตรแปลงรวม โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ 2. การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในภาคเกษตร โดยโครงการชลประทานฉะเชิงเทรา 3. การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา 4. การส่งเสริมอาชีพทางเลือก โดยศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทราสำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทราสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราและ 5. การส่งเสริมด้านปศุสัตว์ ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจแพะ แกะ โค ชุมชนบ้านหนองกระทิง ที่สร้างอาชีพ และเป็นรายได้หลักให้กับชาวบ้าน กิจกรรมการส่งเสริมองค์ความรู้ และสนับสนุนพันธุ์แพะแกะ โดยหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงแพะแกะแห่งประเทศไทย โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นสามารถลดปัญหาภัยจากช้างป่าที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านได้อีกด้วย การประเมินผลความสำเร็จ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ได้ติดตามและประเมินผลสำหรับโครงการนำร่องการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตร โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในพื้นที่บ้านหนองกระทิง ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราพบว่าเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายครัวเรือนได้อย่างต่อเนื่อง โดยมิติด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรหลังจากเข้าร่วมโครงการ มีรายได้ทางการเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละ 34 รายจ่ายครัวเรือนลดลงร้อยละ 32 และค่าใช้จ่ายทางการเกษตรลดลงร้อยละ 7
วันนี้เป็นการขยายผลของการเลี้ยงแพะแกะนะคะ เพิ่มเติมอย่างข้างหลังที่ท่านเห็นนะคะ ก็จะเป็นเฟส2ที่ มีการเลี้ยงตั้งแต่เฟสแรกแล้วนะคะ อันนี้วันนี้ก็จะมีการขยายเพิ่ม อันนี้จะไม่ใช่เป็นอาชีพเสริมแล้วค่ะ โครงการเลี้ยงแพะแกะเนี่ยก็จะสามารถเป็นอาชีพหลักให้เกษตรกรได้ ก็จะต้องมีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในปี 69 นี้ค่ะ
และปีนี้เราก็เป็นปีอีกปีหนึ่งนะครับที่เราจะให้ทางเกษตรกรเนี่ยได้ลองเลี้ยงแพะแกะนะครับอยู่ปริมาณสัก50 ถึง 100 ตัวนะครับตามโครงการที่เรามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกษตรกรเขาก็ยินดีที่จะเลี้ยงเขาก็ทำโรงเรือนเพิ่มนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสพาเกษตรและสหกรณ์นะครับมาดูและอีกของกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับก็มาดูว่าโรงเรือนที่เขาทำไว้ให้เนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างพร้อมที่จะเลี้ยงแพะแกะเพิ่มเติมไหมวันนี้เราได้มาสำรวจแล้วก็โอเคนะครับท่านก็ได้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงนะครับดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสต่อไปเราอาจจะได้เอาแพะแกะมาให้ทางเกษตรกรเลี้ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
การเจริญเติบโตก็อยู่ในขั้นที่ดีนะฮะอันนี้เราเอามาแจกให้เกษตรกรเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพนะฮะ และในอีกส่วนหนึ่งก็คือ เนี่ยในรอบข้างเนี่ยจะมีช้างเข้ามาทุกคืน ที่เขาขุดคูน้ำคูอะไร พอช้างมาปุ๊บเนี่ยแพะแกะร้องเนี่ยช้างก็จะเดินไปทางอื่นจะไม่เข้ามารบกวน พืชผลที่ปลูก
แรกเริ่มเดิมทีเลี้ยงมาอยู่ที่ 4 ตัวแม่พันธุ์นะครับณเวลานี้ทั้งขายไปแล้วก็อยู่ก็ประมาณรวมๆแล้วประมาณ100 กว่าตัวนะครับใช้เวลาอยู่นี่ปีที่ 3 เข้านะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนจะครบ 3 ปีนะครับตอนนี้นะครับพอเลี้ยงแล้วก็มีอาชีพได้รายได้เข้าครอบครัวนะครับไม่ขัดสนเมื่อแต่ก่อนนะครับณปัจจุบันจากอาชีพเสริมก็จะมากลายมาเป็นอาชีพหลักแล้วครับ
การขยายผลในระยะต่อไป สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้เล็งเห็นว่าปี 2568 การส่งเสริมการเลี้ยงแพะแกะสามารถพัฒนาจากอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลัก เกษตรกรปรับเปลี่ยนอาชีพให้เหมาะกับบริบทในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นและลดรายจ่ายครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน จึงสามารถนำพื้นที่ดังกล่าวมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยช้างป่าดังกล่าวได้ดีโดยวางแผนขยายผลสำเร็จดังกล่าวในพื้นที่อื่นๆต่อไป